แล้วก็ใส่ไว้ที่เกียร์หนึ่งปุ๊บ
เออ
แล้วเราก็ปล่อย
อ่า
ปล่อยเบรกปุ๊บ
เออ
แล้วเราก็เอาเท้าไปวางที่ตัวคันเร่ง
เออ
แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์
เออ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ก็ปล่อยรถไหลไป
มันไหลแรงเนี่ยเมื่อกี้
เออเธอก็มันไม่แรงหรอกเธอปล่อยเธอไม่ต้องเหยียบคันเร่งอ่ะเธอเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเธอแค่ปล่อยคลัตช์อย่างเดียว
มันปรื๊ดไปเลยอะ
เออเธอไม่ต้องเบรกอะไร
แล้วเอาไม่ต้องเบรกเหรอ
เออเธอลองปล่อยไปเรื่อยๆให้เป็นสุดทางนู้นเธอใส่แค่เกียร์หนึ่งพออ่ะลองขับแค่เกียร์หนึ่งพออ่ะใส่
ก็ทำ ว้า
เหยียบคลัตช์ให้สุดยัง
สุดแล้ว
อ่ะปล่อยปล่อยเบรกออกก่อน
ยังไงวะ
ปล่อยเบรกออก
ปล่อยเบรกปุ๊บ
อ่าครับทีนี้ปล่อยคันเร่งไปเลยไหลปล่อยไหลค่อยๆปล่อย
เดี๋ยวพร้อมกับเหยียบสลับกัน
ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเหยียบคันเร่งเดี๋ยวตอนนี้ไม่ต้องเหยียบคันเร่งปล่อยแค่คลัตช์ไปไหลให้รถไหลเฉยๆปล่อยไปเลย
อ๋อ ไม่ไป
เธอออกไม่สุดอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เธอทำเหมือนรถคลัตช์มือดิรถคลัตช์มือยังขี่เป็นอ่ะปล่อยปล่อยเฉยปล่อยคลัตช์ให้สุดยกขาออก
แล้วไปไหนแล้วทำไงต่อ เฮ้ยมันไม่ดับเหรอ
ยกขาออกเลยมันไม่ดับ
เมื่อกี้มันยังดับเลย
เธอยกขาออกให้สุดอ่ะ
กำลัง
ยกขาออกไปวางข้างนอกเลยเออนั่นแหละ
เฮ้ยมันแล้วไง แล้วไงต่อ
อ่ะแล้วทีเนี้ยเธอก็ปล่อยให้มันไหลเลยเธอก็คอยบังคับพวงมาลัย
นะ
อย่าเหยียบหินอย่าเหยียบเศษกระเบื้องลองขี่หลบไป
โอ้มันจะรู้เวลา
เอาเธอก็ดูสิ
ถ้าเราไปทางนี้อ่ะ
ขับรถก็ต้องดู บังคับไปทางขวาบังคับไปทางขวา
เฮ้ยมันไม่ไป อ่ะ
มันไม่ได้เหยียบหินนี้เธอเอาไปทางขวา
เธอมันไม่ไปอะไรเลย
การจับเธอเธอต้องไปดูการจับพวงมาลัยไหม เราไม่ต้องเอาตอนตอนนั่งให้สบาย
อย่า
เอาตอนไม่นั่งให้สบายดิ จะเก่งทำไมล่ะขับรถแต่พี่นั่งอะไรอย่างนั้นจะคออยู่
เนี่ยเขาไม่ทำอย่างนี้ก็วุ้นเลยเนี่ย ถ้าเขาเหยียบเบรก ถ้าเขาเหยียบเบรกไม่เบรกคลัตช์มันจะดับไหม
ก่อน ดับดิเธอต้องเหยียบคลัตช์ก่อนแล้วค่อยเหยียบเบรก
โอ้ไม่ใช่เบรกอะไรนะไอ้คันเร่ง
คันเร่งแล้วก็เหยียบไปเลยนี่เหยียบคันเร่งไปเลยเติมเติมคันเร่ง เออเติมเหยียบไปค่อยๆ เหยียบเข้าไปลงไป
เดี๋ยวเลี้ยวก่อนโอ้โห โอ้โหมันจะยากเลยเนี่ย
พี่ก๊อฟก็ส่งคลิปมาจังเลยวะ เออ
เฮ้ยมันต้องสุดขนาดนี้เลยเหรอเธอ
เออเดี๋ยวได้อ่ะขอให้ปล่อยพวงมาลัยให้ตรงปล่อยปล่อยเลยปล่อยนะอันนี้เธอเธอต้องเข้าล็อกนี้ให้ได้เข้าล็อกแรก โอเคกลับกลับพวงมาลัย
ตรงคือเนี่ยเหรอตรงอ๋อ
เออนะตรงคืนนี่แหละ โอเค
ถ้าเขาเหยียบคันเร่งมันจะไม่ดับใช่ไหม
ไม่ดับ
นอกจากเราจะแตะเบรก
อ่าถ้าแตะเบรกมันจะดับถ้าเบรกเออ
อ๋อเดี๋ยวดูความเร็วของคันเร่งก่อนอย่าพูดไม่
ค่อยๆเติมสิ ทำไมต้องเถียงวะ เอาเอาเอา
ไปไหนดีวะ อ๋อเวลาเราอันนี้ไม่ต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหมเวลาเราเลี้ยวอ่ะ
อืม
ยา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 
ขี่ได้แต่อยู่ตรงนี้นะกูอ่ะ
แน่ แน่ฮะ
เนี่ยพอจะตรงอ่ะเธอปล่อยพวงมาลัยมันจะกลับคืน
ก็นี่ไงเขาก็ทำอยู่นี่ไงอย่าเพิ่งพูดโอ้ เอาเราปล่อยแล้วมันไม่ปรืดอย่างเงี้ย มันค่อยๆอ่ะเธอ มันไม่ปรืดอย่างเงี้ย
มันรึบอะไรล่ะ รถมันไม่ได้ใช้ความเร็วสูงรถมันต่ำ
อุ้ยเราเหยียบนิดเดียวเองอะ
จะเหยียบเบรกทำไมใส่เกียร์สองบ้างดิอ่ะเหยียบใส่คันเร่งเลย
อุ้ย มันจะดับ
ไม่ดับเธอใส่เธอ
ถ้าใส่เกียร์ไม่ต้องแตะเบรกเหรอ
เออไม่ต้องแตะเบรกเธอเหยียบคลัตช์อ่ะเดี๋ยวเลี้ยวกลับไปก่อนเลี้ยวกลับไปก่อนเธอค่อย
เหยียบคลัตช์ปุ๊บ ไม่ถ้าคือถ้าเราเหยียบคลัตช์อะมันจะดับไหมถ้าเกิดเราปล่อยพึบอะ
ไม่ดับถ้าเราเหยียบคลัตช์มันไม่ดับ
นอกจากจะเหยียบเบรกใช่ไหม
อ่าถ้าเหยียบเบรกถ้าเราจะเหยียบเบรกเราต้องเหยียบคลัตช์ด้วย
มันก็ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์ดิงั้นอะใช่ไหม
เหมือนกัน
ถ้ามอเตอร์ไซค์มันต้องกำคลัตช์ไงกำเบรกด้วยไง
พอกำเบรกปุ๊บเธอก็ใช้ความรู้สึกเหมือนมอไซค์เลยเธอลองทำดู เธอลองใช้ความรู้สึกเหมือนมอไซค์รอเธอขับอ่ะ
มันไม่เหมือนกันติ
เหมือนรอเธอรอเธอเออรอเธอเบรกแต่เธอไม่ยอมกำคลัตช์อ่ะมันก็ดับรถ
แล้วเราบังคับให้มันมาไม่ได้เหรอมันต้องหมุนไปเองเหรอ
มันอะไรไปเอง
ดูนะถ้าดับก็ตึ๊กแค่นั้นใช่ไหมรถอะ
เออเอาเธอก็ใส่คลัตช์ใส่เกียร์สองเลยเนี่ย
เดี๋ยวเงียบเงียบเงียบ กะเหยียบเลยนะ
อืมเหยียบไป
อ๋อมันก็ยังไหลอยู่เหรอ
เออไหลอ่ะใส่เกียร์สองไงเนี่ย
มาไงนะอันนี้เกียร์หนึ่ง
แรงๆหน่อยดิ
แล้วก็เกียร์หนึ่ง
เอาให้รถมันไหลไปก่อนให้รถมันไหลก่อนปล่อยคลัตช์ออกไป เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ให้รถมันไหลแล้วเราค่อยใส่เกียร์
ลืมว่ะ
เหยียบคันเร่งไปด้วยนิดนึง เอออ่ะใส่เกียร์สอง อย่าปล่อยให้รถมันดับดิรีบใส่ เฮ้ยนั่นเกียร์อะไร
อันนี้เกียร์อะไรวะเนี่ย
เออนั่นแหละ รถใส่หำกูทำไมมันติด บอกว่า
อะไรเขาก็ไปซื้อแล้วไง
อ้อมเสียงเลย เออ
เฮ้ยมันมันเร็วจังวะ
อ่ะเลี้ยวเลี้ยวกลับ ค่อยเลี้ยวไปเรื่อยๆเออนั่นแหละ
อ
จะเข้าเลี้ยวี
ทำไมรถมันเร็วจัง
เออเก็บเกียร์สองเนาะนี่แหละเออ
อ๋อเหรอแล้วอยากอยู่เกียร์หนึ่งเหมือนเดิมอ่ะ
มือเอาเกียร์สองอะไรไปเลยอย่าเหยียบหินกลับไป
เธอ มันกลับไงวะ
กลับเลี้ยวให้ตรงหน่อย อ๋อโอเค จะได้ปะยางมาแล้วทีนี้
โอ้ย อ้วนนี่
โอ้ยโซนี่เลย